วันนี้จะมาผัดบวบหอมๆนะคะ ใส่นะคะลงไป ใส่ซอสลงไปเนาะค่ะเนาะ ซอสลงไป ผงนัวลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ผัดบวบหอมๆค่ะ เอากุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดบวบใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งหลายตัวเยอะแยะนะคะ ถ้าเพิ่มความนัวลงไปด้วยผงนัวนะคะเนาะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ผัดกุ้งใส่บวบค่ะ
แล้วก็ใส่ไข่นะคะ
ยังไม่ใส่ค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่
หอมมากเลยค่ะหอม
คน คน คนก่อนนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ค่ะ นะคะเนาะ เราก็จะใส่ไข่ ต้นข้าวมาเอาไข่ใส่ให้หน่อยสิ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่เราเจียวไว้เรียบร้อยนะ เอาลงไปเลย ลงไปให้หมดนะ ใส่ลงไปเรียบร้อยนะคะเนาะ ผัดบวบ ใส่ไข่ ใส่กุ้งสดนะคะ หอมๆค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ อาหารจานโปรดของเด็กๆค่ะ แซ่บๆ หอมเลยค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ น่ารับประทานมากค่ะ คลุกเคล้าเข้าหากันจนกว่ากุ้งจะสุกนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก ว้าว เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกุ้งใส่บวบหอมๆจ้ะ ใส่ไข่ใส่หมูนะคะเนาะ ครบเครื่องนะคะ แซ่บๆนัวๆเด้อวันนี้ อาหารจานโปรดของเด็กๆค่ะ เรียบร้อยนะคะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว น่ารับประทานไหมคะทุกคน ผัดบวบใส่ไข่ใส่กุ้งค่ะ แซ่บๆหอมๆเลยนะคะเนาะวันนี้เรียบร้อยชิมหน่อย ค่ะเนาะ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน สวยแจ๋วเนาะ สีน่ารับประทานมากนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ โอ้โห ดูสิคะ เนื้อกุ้ง งามมาก น่าทานมากค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ ดู ดู โอ้โห น่ากินมากค่ะ เยี่ยมยอดเลยนะคะเนาะ ข้าวหมดจานแน่วันนี้นะคะ ดูตัวกุ้งก็เบ้อเร่อเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์นะคะ เรียบร้อยนะคะเนาะ คราวนี้ก็รอชิมเนาะ จัดจานนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า